กราบสวัสดีด้วยนะครับวันนี้อยู่ในรายการ DarkGemerTV นะครับก็วันนี้ก็จะมาอัดคลิปเกมคอมคอมมิตคอมมิตสองนะครับเออโอเคนะครับก็มา part ที่สองกันเลยนะครับก็ตอนนี้ก็เหมือนเดิมแล้วเปิดมาในหน้าจอเดิมครับโอ้โห ก็เนี่ยเมื่อกี้ก็เพิ่งจะ cast จบไปก็ต้องมา cast ใหม่นะขี้เกียจนะเอาแบบวันเดียวสอง part ไปเลยแล้วกันนะ part ที่แล้วแปดนาทีวันนี้ก็ part นี้ก็จะเอาให้แปดสิบแปดนาทีแล้วกันนะ ว่า โอเคนะมาเลยครับ นี่อะไรเนี่ย มันขึ้นมาเราก็ต้องกดดูนะอ๋อ อ๋อ เรามีเวลาว่างครับ <laughs> ก็ต้องเข้า shop กันก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่าแต่ว่าเข้า shop นี่มันจะเป็นอะไรที่เหี้ยมากเลยนะสำหรับเกมนี้นะเพราะมันจะ lag เหี้ยๆนะครับ <laughs> นี่ครับสังเกตได้สังเกตได้เลยนะคือจอแม่งจะดำครับนี่ฮะ อือหือเมาส์นี่ warp ได้เลยทีเดียว อือหือ ก็ไม่ไม่เอานั่นดีกว่าอ่าไม่ ไม่สู้ดีกว่านะครับวันนี้นะครับเอาแบบเออ มาซื้อดาบกันดีกว่านะครับ ดาบ Star Wars ดาบ Star Wars หรือเอาดาบนี้ เอาดาบ Star Wars ดีกว่า ดาบนี้ดีอ่ะ อีโต้ โอ้โหอันนี้น่าสนุก แต่จะซื้อดาบ Star Wars ก็ ก็ ซื้อดาบ Star Wars ดีกว่านะ ซื้อได้เปล่าวะ ซื้อไม่ได้ ไม่ตายเถอะ อย่าบอกนะเวลไม่ถึงอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะไม่เคยเล่นเลยนะแล้วก็เพิ่งจะโหลดเสร็จก็ ก็ได้ประมาณสี่ห้าชั่วโมงก็ cast เลยนะเพราะเกมนี้มันโหลดนานนะ ไม่มีอะไรครับ กลับก็ไม่มีอะไรละ เออ <laughs> เข้ามาทำไมเนี่ยเข้ามาให้เปลือง เออเอาให้เปลืองเปลืองไป ซื้ออะไรดีนะ ไปไปไป ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วออกออกออก <laughs> เสียเวลาเปล่าโอเคนะก็มา ต่อเลยดีกว่ามา ด่านเมื่อกี้แพ้ไปก็ไม่อยากเล่นเลยนะครับ <laughs> ด่านเมื่อกี้แพ้ไปก็ไม่อยากเล่นเลยนะ ก็นะครับ ก็กดตรงนี้ครับนี่ไง ว่าแล้ว <laughs> โอเคครับ กดอันนี้ออกนะครับ ปุ๊บแล้วก็กดอันนี้นะครับ เดี๋ยวไปปั๊มเวลนี่ว่าไป โอเคนะอันนี้ก็ต้องรอโหลดนะครับนี่นะสังเกตซ้ายบนนะครับ เอ้ย ตายเปล่าๆ เออ ซ้ายบนนะ เออ ซ้ายบน มั่วนะ มันเข้าไม่ได้หรือว่าไงเนี่ย อ๋อ อุ๊ย อุ๊ย สวยว่ะ สวยว่ะ อื้อหือ เกมนี้บอกตามตรงครับ สร้างได้สวยมากเลย โอ้ กราฟิกน้ำ อื้อหือ น้ำ นี่ครับ แหลกเพราะน้ำนี่แหละครับ ไม่ต้องถามว่ามันแหลกเพราะอะไรนะ เออ นะ แหลกเพราะน้ำตกนี่แหละนะ เออ ต้นไม้ก็ไม่แบบ เออ มันเหมือนอยู่นิดนึงนะ ต้นตรงนี้นะ คือแบบ เออ ขึ้นไปปุ๊บ โดน โดน เหยียบต้นไม้ ตายหมด ผมมันไม่อยากไปนะ แหลกนะ คนมันเยอะ ก็ออกมาเดินข้างนอกนิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้โหลดก็เสร็จแล้ว ก็น่าจะเสร็จตอนนี้แหละครับ ตอนนี้มันเริ่มสเต stamina หมดเลยนะ ต้องรอไปนะ วิ่งช้านะ อืม ขวามันคือปืนอะไรอ่ะ เอ๊ะ มีของขวัญมานะครับ อยากรับนะ แต่มันก็รับไม่ได้นะ ก็ไม่รู้ว่ากดออกตรงไหนนะ อันนี้นะ สลับอันนี้เลยนะ ไม่รู้กดตรงไหนนะ อือหือ โอเคนะ ก็ เสียงเพลงแม่งดังว่ะ เออ ช่างมันเถอะ โอเค แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ มาเลยครับ เกมนะครับ <laughs> เราก็มาสู้กันเลยครับ ระหว่างนี้นะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็อัดคลิปไปพลางๆ เออ <laughs> ทำให้สบายใจ ตอนนี้ก็กำลังเข้าเกมนะครับ วันนี้ต้องเอา <laughs> คลิปนี้ต้องเอาให้สูงกว่าแปดนาทีนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วแปดนาทีนะ มันก็น้อยเกินนะครับ ก็เอาให้สูงกว่าแปดนาทีแล้วกัน ประมาณสิบ สิบสองนาที สิบสี่นาทีครับ ก็ไม่ถึงสิบแล้วครับ ขี้เกียจอัดนะครับ ขี้เกียจอัพนะ ก็ขอแบบใหม่ว่ะ
入れ込みすぎはダメ。
เออ เออ ไปแล้วครับ บาย ลุย let's go let's go to me ไปแล้วครับ แล้วทำไมมันบินเองเนี่ย ผ่านนะ กดแท็บนะ เพื่อดูเพื่อดูแมปนะครับ โอเคนะ ก็น่าจะอยู่ตรงแถวนี้แหละ ยิงครับยิง
狙いは外さ
วันนี้เรายิงรัวเลยนะ
一撃で仕留め
เราขึ้นยิงบนท้องฟ้าดีกว่า มันได้ยิงยากนะ
狙いは外さない。これなら。
เออ วันนี้ยิงรัว
私の敵じゃないの。狙いは外さない。
มีท่าเซ็กซี่มากเลยนะ ยังไงก็เล่นกันเป็นได้ อุ้ยโดนยิงครับดีแต่ว่ามีป้อมปราการนะป้อม เราเปลี่ยนปืน มันได้แบบนี้เอาร่วง หาทางขึ้นก่อนนะครับไม่งั้นขึ้นไม่ได้นะครับ นั่นใครนั่นน่ะ
狙いは外さない。
อุ๊ยตอนนี้ยิงมั่วแล้วครับ
あなたたち
ตายไปหนึ่งนะ
撃墜されなさい。
ก็คือยิงขึ้นก่อนแล้ว ตอนนี้จะหมดอายุนะครับไม่ใช่แล้วหมดลูกกระสุนครับ อุ้ยโดนตบด้วย
私は情けできない。
ครับ ตอนนี้นะครับ เปลี่ยนปืนก่อนเลยนะครับ ปึ๊บเปลี่ยนปืนสิครับเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน นิ่งๆคุณนิ่งๆ เปลี่ยนปืนสิครับโอเค นี่ไงครับทางขึ้น ตายแล้ว เกมนะครับ ถึงเจ็ดนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เล็งกันแล้วนะครับเดี๋ยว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  อันแน่ มีของให้เล่นละ อุ้ย ควันขึ้นนะควันขึ้นนะ เราปล่อยไปตอนนี้นะครับนะครับอ๋อตัวจริงแตกไปแล้วเหรอ
一撃で仕留める。あなた。
ตอนนี้เราต้องรีบวิ่งเลยนะครับตอนนี้ หาฐานมันได้เจอนะครับ ฐานมันคงจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ทำไมฐานมันหายากจังวะ บินดูบินดูบินดูดิบินดูบินดู อ๋อฐานมันข้างหลังนู่นนะต้องมาหาแบบทางนี้เนี่ย มันมีเวลาว่างเล่นเลยนะตอนนี้มิสไซล์ตามตูดอยู่นะครับ ฐานมันอยู่ทางนู้นนะครับบินเลยครับ ยิงก็กิ้ง
狙いは外さない。
นี่เรากำลังยิงเขาอยู่ ตอนนี้ใกล้ตายแล้วนะก็ต้องช่วยกันหน่อยนะ โอเคนะครับ ยิงก่อนเลยนะครับ รู้สึกว่ายิงไม่โดนนะเข้ามาใกล้นิดนึงปุ๊บกระเด็น
一撃で仕留める。
โอเคตายเลย คนแรกตายไปแล้วนะ อาจจะได้ต่อเลยนะ ไปแล้ว นะครับ ก็ได้รู้แล้วครับโอเคนะครับว่าเกมนี้เล่นยังไงนะก็ นะครับให้ไปทำลายฐานนะครับ ทำลายฐานทีมแดงนะครับ แล้วก็ให้ เรานะครับไปฆ่าพวก อะไรลูกกระเจาะนะครับ แล้วก็ เก็บของนะครับ สามารถเก็บของได้นะโดยการกด F นะครับ แต่ว่ามันแหลกนะเลยกดไม่ได้นะครับโอเคนะครับ ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ อันแดงนะครับก็เป็นอะไร ไม่ใช่แล้วนะ ก็ รอฐานมันเกิดใหม่นะฐานมันอยู่ไหนอะ เอาแล้วฐานมันอยู่ไหนอะ นี่จะชนะจะชนะแล้วครับต้องอ้อนฐานนะ ตายไปเรียบร้อยนะ สองหนึ่ง ยูวิน อ่ะออกนึกว่าวินแล้วเหรอยังไม่วินอีกเหรอ ฐานมันเกิดใหม่นะเราต้องของนะ นิวเคลียร์ระเบิดครับ กินหมดเลยครับ เมื่อกี้นิวเคลียร์นะครับ ตอนนี้บูธบูธตัวนี้หมดยากนะผมเป็นผึ้งนะครับ ขึ้นไม่ได้ ไปเลยนะครับไปแล้ว เขาขึ้นไม่ได้นะก็ต้องหาทางขึ้นใหม่นะครับ บินผ่านหัวศัตรูนะครับ ก็ต้องฟันนะฟันนะฟัน ไม่ไม่ต้องสนใจอะไรครับไปแล้วไปแล้วไปเลย ที่เราบินมันจะเร็วกว่านะ แต่ตัวนี้บินยาก รอข้ามแล้วกันนะ ฟัน นี่นะครับมีด่วนเลยนะครับ มีของครับจะเล็งทำไมนะครับ เพื่อตาย สวยครับหนึ่งตัวนะ นี่เอาไปตัวนี้เอาตัวนี้เลยครับ
よろしくね。
ไปเลยครับ ลุย อ้าวกำ ไอ้กบ
上出来よ。良い選
ยังไงนะ จบกันเลยทีเดียวนะโอเคนะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนเลยแล้วกัน ครับสวัสดี